สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในรายการ New Six ชิมนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัดไปตั้งหลายอาทิตย์ นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา ให้ดูกันนะคะว่าผมซื้อรถตู้มาครับ เอ้ย ไม่ใช่รถตู้ครับรถตุ๊กๆชอบพูดผิด เนี่ย นะที่นั่งงอตะข่ายกันเด็กตกด้วยนะครับ มีคนขับนี่นะ อ่ะ จริงผมมีคันนะ นี่ คันสีเขียวคันสีน้ำเงินนะครับ งอ เนี่ยเจอ นะครับ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ แล้วผมจะพาไปดูเลย เราอยู่กับรายการอะไรเอ่ย แนว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บาย
ภาษาอังกฤษส่วน